ทำอะไรเนาะนายช่าง วันนี้ไม่ได้ทำงานช่างนะครับ อันนี้ก็เป็น ยากันยุงนะครับ ยากันยุงจากกะลามะพร้าวนะครับ ข้างในก็จะมีเนื้อมะพร้าวนะครับ ที่มันเสียนะ แล้วก็เอา ขุยมะพร้าวนะครับใส่ไปครับ แล้วก็หยอดด้วย น้ำมันเครื่องนะครับ ที่เหลือใช้นะครับ แล้วก็จุดนะครับ ไอ้ที่ลองทำดูเพราะว่า เนี่ยยากันยุง มันจะเป็นยี่ห้ออะไรทุกยี่ห้อนะครับ ลองเปลี่ยนทุกยี่ห้อนะ ก็ยุงเนี่ยบินเต็มเลย ยุงก็ยังเยอะเหมือนเดิม ก็มาลองใช้วิธีแบบบ้านๆนะครับ ก็คือเจาะตูด กะลามะพร้าวนะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับ แล้วก็ยัดด้วยขุยมะพร้าวนะครับ จุดไฟ ก็มีควันอย่างเงี้ย หลังจากที่ใช้ยากันยุง ไม่ได้ผลนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ใช้ยากันยุงนะ ยุงก็จะร่วงนะครับ เป็นกาวนะครับ ใช้ไม้กวาดกวาดนะครับ ได้เป็นกำๆเลยเดี๋ยวนี้ครับ ดื้อยาหมดแล้ว ใช้ไม่ได้ผลเลย ยุงเยอะเหมือนเดิม หาวิธีใหม่ นี่เลย ยากันยุง บ้านๆ